ครับผมต้องดั้มซิ่งนะครับ มาเดี๋ยวมาชมกันต่อครับรถแบคโฮHITACH ร้อยยี่สิบนะครับ งัดตอช้ำฉานะครับ ขึ้นหกล้อนะครับ มาดูครับ ยังไงยังไง ยังไง ขึ้น อี ซู เอ็น พี อาร์ ร้อยยี่สิบนะครับ นี่ แบบ อืม ต่อใหญ่มากนะครับ อ่าโอ้ กินยากกินยาก มามาลุ้นกันครับทุกคน ในเช้านี้ขึ้นตอใหญ่กว่านี้อีกนะ มาลุ้นกันต่อ ฮิตาชิร้อยยี่สิบเก่านอกนะครับ อ๋อ พอไปแล้ว เดี๋ยวรอใส่ คันนะครับ ไปแล้วครับ